สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาแนลเด้อวันนี้ก็พามาชมสวนเนาะอ่าทำสวนทำไร่พาไปชมสวนบรรยากาศสวยงามมากๆทำสวนนี่ สวยงามมากๆเลยเนี่ย ต้นไม้อะไรต้นอะไรสวยๆพี่น้องสวยงามมากๆเลยบรรยากาศอย่างดีเลยเนี่ย สวยงามมากๆเลย บรรยากาศก็อย่างที่ดีพี่น้อง อ่าเมื่อก่อนเขาจะทำเป็น คล้ายๆรีสอร์ทเนาะแถวนี้แหละเขาจะทำเป็นรีสอร์ท อ่ารีสอร์ทเขาจะมาพาคนมาเที่ยว มาพัก ฝั่งนี้เขาจะเป็นรีสอร์ททางอีกฝั่งหนึ่งเนาะแต่ทางนี้จะเป็นทุ่งนาสวยงามมากเลยเนี่ย อ่า บรรยากาศก็ดีดีเนี่ยพี่น้องบรรยากาศ ร่มรื่นมากๆเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ ต้นไม้อะไรเนาะสวยงามมากๆเลยเนี่ย ฝั่งนู้นเขาจะเป็นทุ่งนา พาไปดู บรรยากาศ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องเดินดูเลาะๆนี่แหละ ลมพัดเย็นเย็น ลมพัดอย่างเย็นเลยพี่น้อง ลมพัดเย็นมากๆเลยเนี่ย บรรยากาศอย่างดีเลย โอ้กล้วยก็งามงาม โอ้เขาเก็บผักเก็บไปกัน โอ้ข้างบนก็ ก็ไถที่กันฝั่งนู้นดูไถที่ไถไถนาแหละไถไร่ไถนา ฝั่งนู้น เขาเดินอยู่เลาะๆโอ้ บรรยากาศอย่างดีสดชื่นมากๆเลย วันนี้พามาชมบรรยากาศอ่าเลาะทุ่งนานะพี่น้องเนาะทุ่งนาที่ก็อ่าปีนี้ไม่ได้ทำหรอก ปีนี้ไม่ได้ทำ ปีนี้ก็ไม่ได้ทำ ก็นาปังเขาไม่ได้ทำหรอก น้ำไม่ถึง พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศก็ดีๆต้นไม้ก็สวยๆพี่น้องเลยต้นอย่างงามเลยเนี่ย ต้นไม้สวยงามมากๆเลยเนี่ย เราก็พามาดูธรรมชาติสวยๆงามๆบรรยากาศ เราะเอ่อ อ่ารีสอร์ทหน่อยเนาะเขาเรียกรีสอร์ทหน่อยเนี่ย อาจจะเป็นร้านกาแฟเมื่อก่อนจะทำกาแฟทำอะไรแต่ตอนนี้เขาไม่ทำแล้วก็เป็นรีสอร์ทถ้าใครมาพักก็มาพักอยู่เราะๆนี่แหละ อาจจะมีสามสี่หลังเนี่ยรีสอร์ท บรรยากาศก็สวยงามมากๆเลยพี่น้องนี่ก็พาพี่น้องมาดูมาชม บรรยากาศยามเย็นๆมาดู ทุ่งไร่ปลายนารีสอร์ทอยู่ติด อยู่ติดคะนาเนี่ยอยู่ติดนานี่แหละ มีสองสามสี่ มีสี่หลังรีสอร์ทมีสี่หลัง บรรยากาศสวยงามมากๆเลย ลุงนี่แกก็จะกลับเนี่ย ลุงก็จะกลับแล้วแกมาดูสวนแก พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศอายามเย็นๆเนี่ย แดดร่มลมตก ก็พาพี่น้องมาดูมาชมมาเดินมาดูมาชมกันบรรยากาศยามเย็นๆลุงก็กลับแล้วนะ แกก็มาทำถางที่ถางอะไรแก แกมาเฝ้ารีสอร์ทให้เขา เฝ้ารีสอร์ทนี่ก็ต้องทำความสะอาด ถ้าไม่มีคนพักก็เราต้องทำความสะอาด ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆ ก็พามาชมรีสอร์ทนะพี่น้อง รีสอร์ทก็มีอยู่สี่สี่หลังนี่ ลุงแกก็ทำความสะอาดเราะนี่แหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ ยามเย็นๆเนี่ยว่าม่วงต้นนี้ก็ มี ลูกคือกันแล้วมีรังมดแดงด้วยนะพี่น้อง <laughs> อ่ามีรังมดแดง อ่านี่มีรังมดแดงด้วยนะพี่น้องเนี่ย มะม่วงมีรังมดแดงด้วย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆ อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะพี่น้องรีสอร์ทเวลาเขามาพัก เขาจะมีที่ที่พัก เวลาใครอยากมาพักก็มาพักได้รีสอร์ทที่สวยงามมากๆบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีนะพี่น้องเนี่ย มาพักเนี่ย ลุงจะทำความสะอาดแกก็ทำความสะอาดจะเมื่อกี้นี่แกไปแล้วแหละ แกบอกว่าจะไปหาซื้ออะไรกิน ก็พาพี่น้องมาดูมาชม สวยงามมากๆรีสอร์ทเนี่ย ลุงก็ทำความสะอาดแล้ว บรรยากาศดีมากๆเลยมะม่วงก็มีลูกมีอะไร พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดลมลมตก สวยงามมากๆเลยเนี่ย เขามาเก็บผักบุ้ง อ่าเขาเกิดมาเก็บผักบุ้งเก็บอะไรเนี่ย ผักบุ้งก็จะแตกขึ้นตามอ่าเขาเรียกอะไรผักบุ้งยอดผักบุ้งเนาะ กำลังแตกเต็มเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูบรรยากาศโอ้บรรยากาศอย่างดีเลย บรรยากาศดีมากๆเลย สดชื่น โอ้บรรยากาศดี ครับพาพี่น้องมาดูบรรยากาศทิวทัศน์สวยๆงามๆกลางทุ่งนานะพี่น้องสวยงามมากๆเลยพี่น้องดูแลอะไรเห็นนู่นสวยงาม บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องตอนเย็นๆแดดร่มลมตก ตามเท่าไรไปนา ปีนี้นาเขาไม่ทำหรอก นาไม่ได้ทำปีนี้ เจ้าของนาไม่ได้ทำแกบอกว่าปีนี้นาไม่พอก็เลยไม่ได้ทำ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ โอ้หนูมะม่วง เดี๋ยวพาไปดูมะม่วงไกลๆด้วยพี่น้องมะม่วง มะม่วงอะไรเนาะเนี่ย กำลังมีลูกเลยเนี่ย มะม่วงกำลังมีลูก โอ้ มะม่วงกำลังมีลูกเต็มมะม่วงน้อยๆลูกน้อยๆเต็มเลยเนี่ย อ่าบรรยากาศ ทำกลางนามะม่วง บ้านเราก็เรียกมะม่วงกระร่อนนั่นแหละ <laughs> มะม่วงกระร่อนมะม่วงซีนั่นเนาะ ลูกกระร่อนเต็มเลย บรรยากาศโอ้ มะม่วงลูกน้อยๆเต็มเลยเนี่ย เราะคะนาเนี่ย โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ย อาจจะของนาเขาก็กระทำ กระทำถังถังหญ้ากันนะ ถังหญ้าถังไร่โอ้บรรยากาศก็ดีมากๆเลย บรรยากาศสดชื่น เหมือนฝนคล้ายๆฝนจะตกเลยนะพี่น้องเนี่ย เหมือนฝนจะตก บรรยากาศก็ดีดี สดชื่นมากๆเลยหญ้าก็โอ้หญ้าเนาะ ผักบุ้งกำลังขึ้นเต็มเลยนะผักบุ้ง เจ้าของนาเจ้าของสวนเขาก็ไปแล้วเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ย ครับก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก บรรยากาศก็สดชื่นมากๆแถวรีสอร์ทเนี่ย รีสอร์ทเขาก็ไม่มีคนอยู่แล้ว <laughs> นอกจากจะมีคนมาพักโอ้ลมลมเริ่มมาแล้วเนี่ยพี่น้อง ฝนก็ตั้งเข้ามาแล้วมานี่ก็อยู่รอรีสอร์ทนี่แหละรีสอร์ทชื่อรีสอร์ทอะไรเขาไม่มีป้ายชื่อเลยถามลุงว่าเป็นรีสอร์ทเก่าว่างั้นอ่ะแต่ลุงก็มาทำความสะอาดให้เขาอยู่ เป็นรีสอร์ทถ้าใครอยากมาพักก็เขาจะมีติดป้ายติดอะไรไว้ก็เป็นที่พักที่อะไรนั่นแหละ เวลาใครอยากมาพักก็มาพักได้ ก็พามาดูบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกโอ้ลมมาแล้วแหละพี่น้องมืดตึ๊บมาเลยนนจะตกไม่ตกยังไม่รู้เลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศอ่าบรรยากาศเราะรีสอร์ทเนี่ย สวยงามมากๆเลย อืมบรรยากาศก็ยังดีเลยพี่น้องร่มรื่นอ่าอยู่เราะรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะพี่น้องเวลาเดินออกมาก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้แหละ อะไรเห็นเนี่ยเป็นทุ่งนา อะไรเห็นเนี่ยก็เป็นทุ่งนา สวยงามมากๆเลย เวลานั้นนาเขาเขียวมาเขาก็จะมาพักมาอะไรเขาก็จะมาดูตามทุ่งนานี่แหละบางคนเขาชอบทิวทัศน์นะยังว่าเนาะอืมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันชอบทิวทัศน์อย่างผมก็ชอบทิวทัศน์บรรยากาศแบบนี้แหละ ร่มรื่นบรรยากาศอย่างดีเลยนะ วันนี้ก็รู้สึกอากาศครึ้มเหมือนฝนจะตก เนอะพี่น้องจะตกไม่ตกยังไม่รู้ <laughs> อ่าจะตกไม่ตกเดี๋ยวเรารอรอดูนะพี่น้องเนาะอืมแต่วานเนี่ยก็ตกมาหน่อยนึงอืมแต่ปีนี้ก็ไม่ทำนาปรังเนี่ยตรงนี้ อืมก็รอทำนาปีทีเดียวเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเราะนี่แหละ เราะรีสอร์ทนี่แหละ พาพี่น้องมาดูมาชมกันอารมณ์ก็อย่างแรงเลยพี่น้องลมแรงเลยวันนี้ลมแรงมากๆเลยวันนี้ลมมันอย่างแรงเลยพี่น้องยามเย็นๆแดดลมลมตก อืมบรรยากาศอย่างดีเลยนั่น โอ้มืดเลยนะแลเห็นนะที่จริงก็ ก็ไม่ได้ค่ำมากหรอกแต่แต่เหมือนอากาศฝนจะตกพี่น้องเหมือนอากาศฝนจะตกเราก็เลยมืดเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะสวยงามมากๆบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย เออก็พามาเดินเราะๆเนี่ยเราะเราะเราะรีสอร์ทแต่พี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศ ไม่อากาศอย่างดีเลยพี่น้องโอ้มานั่งตากลมเนี่ยถ้าใครมาพักเขามานั่งตากลมก็ยังเย็นสบายนะพี่น้องเนี่ยเดินออกมาก็มาจะมาเห็นบรรยากาศทิวทัศน์เราะ เราะรีสอร์ทเนี่ยก็จะสวยงามมากๆเลยพี่น้องอ่านก <laughs> นกอะไรเนาะแต่ลมแรงด้วยพี่น้องวันนี้ลมแรงมากๆเลยเนี่ย อืมบรรยากาศเนี่ยอย่างดีเลยพี่น้องดูดูนะดูบรรยากาศเถอะ อืมบรรยากาศรอบๆผมพาดูบรรยากาศรอบๆสวยงามมากๆเลยดูเถอะ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ย ยามเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาเดินมาดูมาชมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน อ่าสดชื่นมากๆเลยเนี่ยอากาศอย่างดีเลยเนี่ย อืมอากาศก็โอ้อากาศดีมากๆก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย หญ้าอะไรขึ้นโอ้อย่างสวยเลยพี่น้องหญ้าก็เนี่ย วันนี้ก็ไม่ได้ไปทุ่งนาดอกวันนี้พามาชมมาชมบรรยากาศรอบรีสอร์ทนี่เนี่ย สวยงามมากๆเลยโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ย สดชื่น พามาดูธรรมชาติสวยๆงามๆยามเย็นๆนะพี่น้องเนาะแล้วเราเราได้เห็นก้อนเมฆมาแต่ก็ไม่ตกก็ไม่ตกเลยนะไม่ตกหรอก มืดไม้เฉยก็ไม่ตกบรรยากาศรอบๆดู บรรยากาศอย่างดีเลยรอบๆนี่ รอบๆทุ่งนา พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ เดินรอบๆหน่อย ก็ไม่ตกหรอกมืดเฉยๆก็ไม่ตก หลังจากจากเก็บเกี่ยวแล้วก็เป็นแบบนี้แหละทุ่งนาเนาะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเป็นหญ้าขึ้นเต็มเลยเนี่ยหญ้าขึ้นรก บางคนเขาก็กำลังไถฝั่งนู้นก็มี กำลังจะไถ ไถให้หญ้า อืมไถเขาเรียกให้หญ้าปนเนาะปนแล้วก็เวลาฝนตกมาฝนตกมาก็ได้ไถอีกทีนึงก็ได้หว่านเลยค่ะนี่ อืมไถได้หว่าน ก็จะเริ่มเดือนหน้าเนี่ยเขาจะเริ่มหว่าน ข้าวหว่านอะไรกันแล้วเนี่ย เราทางนู้นก็จะมามืดแล้วเนี่ยมาได้เห็นแล้วนะ มืดตึ๊บเลยเนี่ยมาแล้วเนี่ยก็จะลงไม่ลงฝน มามืดตึ๊บเลยจะลงไม่ลง ก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย เนี่ยลมลมโต๊ะก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยยามเย็นๆเนี่ย ผมก็อยู่บนหัวคะนาเนี่ยแต่ อยู่หัวคะนาเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ ตามหัวไร่ปลายนา บรรยากาศดีมากๆเลย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อะไรเห็น บรรยากาศก็อย่างดีเลย สวยงามมากๆไปละ ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยโอ้สวย บรรยากาศดี แต่ฝนก็จะไม่ลงนะพี่น้องฝนยังไม่ลงเลยนี่ ผมก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแต่ลมลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเอาคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ก็ขอกราบขอบคุณมากๆอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งตามแจ้งเตือนไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอกราบขอบคุณมากๆก็ฝากช่องพรไพศาล ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย love love